ครับสวัสดีครับอยู่กับเพจรถตัดหญ้าบายช่างอั้มนะครับ วันนี้เราไปอยู่กันที่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ วันนี้เราได้นำรถตัดหญ้าของเรานะครับ มาทดลองตัดกันที่หน้างานจริงๆนะครับ ตอนนี้เราจะตัดกันที่สวนปาล์มนะครับสวนปาล์มขนาดเล็กนะครับ ต้นปาล์มยังไม่โตเท่าไหร่ ทดลองตัดดูนะครับ ตอนนี้ดินฝนตกใหม่ๆเลยนะครับ พอฝนหยุดเราก็ออกมาตัดกันเลย คันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์ขนาด ยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ คันนี้ติดตั้งออปชั่นเสริมคือผ่านด้านหน้านะครับ อลองดูการตัดหญ้าครับ หญ้าต่ำๆครับ ตัดเตียนๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ช่างอั้มนะครับ ตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ ชื่อคุณเสมียนนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้บริเวณนี้สนใจจะเข้าไปดูรถนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อคุณเสมียนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด นะครับ เข้าไปดูเข้าไปทดลองขับได้เลยนะครับ รอบเครื่องไม่ต้องเร่งมากนะครับหญ้าประมาณนี้ตัดชิวๆเลยครับ อันนี้คือดินนี้เดินติดเท้านะครับ ตอนเดินนี่คือแฉะเลย เพราะว่าพอฝนหยุดตกปุ๊บเราก็ออกมาตัดกันเลยนะครับ สนใจมาดูรถกันได้ครับ ที่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ ติดต่อคุณเสมียนครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด นะครับ มาทดลองขับมาลองตัดกันได้นะครับ สนใจก็สั่งจองผ่านคุณเสมียนได้เลยนะครับ บริการจัดส่งถึงที่นะครับ ตอนนี้ต้นปาล์มยังไม่โตนะครับ ตัดได้แบบคล่องๆเลยครับ ระดับความสูงหญ้าตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ หนาบางปะปนกันไปนะครับ เพราะว่าดูแล้วหญ้าเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับ ตัดสบายๆเลยครับแบบนี้ ทุกคนขับครับชิวๆครับ ขับง่ายมากเกียร์ไฮดรอลิก ไม่ต้องมีคลัตช์ไม่ต้องมีเบรกนะครับ เดินหน้าถอยหลังนี้ใช้มือขวาอย่างเดียวนะครับ ช้าเร็วตามมือนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เจอดินเปียกๆดินแฉะนี้ไปได้สบายครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ช่างอั้มนะครับ อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด สอง ศูนย์ สาม สอง นะครับ หรือท่านใดที่อยู่โซนภาคตะวันออกนะครับ สนใจจะไปดูรถได้ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ ติดต่อคุณเสมียนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด นะครับ สามารถดูรถได้ที่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ